ก็กลับไปทำงานต่างประเทศ แล้วก็มาซื้อที่ดินแปลงที่เราอยู่เดี๋ยวนี้ โยมอาจจะอยากรู้ว่าที่ดินเดี๋ยวนี้มีกี่ไร่ นิพเพทพลารามในครั้งแรกมีที่ดินตรงเนี้ย ยี่สิบไร่ มาถามพ่อใหญ่เป้ในนาติดกัน ถามซื้อ อยากจะสร้างเป็นวัดอยากจะมีวัดในอุดมคติ แกก็ใจดีโอ้ยขันมึงสิเฮ็ดวัดกูสิให้ซื่อๆช่วงนั้นยังเป็นฮิปปี้ผมยาวๆนะยังไม่ได้บวช ผมสิเอาไปยังพอไง ลูกกับบ่มีเมียกับบ่มีขันสิเฮ็ดวัดสิให้ซื่อๆ อาตมาก็เอารถรับแกมาเลยตรงนี้ไม่มีทางมาเจาะก็บุกป่าฝ่าดงเหมือนมันมากนะ มาวัดดูแค่นี้พระบุ้ยหลายขนาด มาแล้วนิดเดียว แต่ก่อนมันเป็นป่า แล้วก็ได้ยี่สิบไร่ ซื้อขยายตรงนี้ต่อไปอีกยี่สิบไร่เป็นสี่สิบ หลังจากนั้นก็ เริ่มสร้างวัดเอาหลวงพ่อซึ่งเป็นพ่อบังเกิดเกล้าที่อยู่วัดหนองป่าพงมาอยู่ใต้ต้นบก พอเริ่มสร้างวัดนี่อาตมาไปอยู่แอฟริกากลับมาซื้อลวดน้ำมาจ้างคนตัดรั้วล้อม มาทำศาลานี่ทำอะไรต่อมาก็มาเอาไฟฟ้าเข้าหมดไปห้าหมื่นกว่า อาตมานี่ไม่ไม่ถนัดในการแผ่ไม่เคยเรี่ยไร แต่ทำคนเดียวก็คิดว่าถ้าบุญมีวาสนามีเนี่ยมันคงจะเป็นวัดชาวบ้านเขาก็หัวเราะ ผีบ้าเขาว่า มันสิเป็นวัดเป็นว่าอย่างมันสิเป็นเถียงหน้าให้เขาหัน อาตมาก็คิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างที่เขาพูด เพราะถ้าเกิดว่าหลวงพ่อท่านหมดบุญไปก็ไม่มีพระพระนี่หายาก พระคนนี่หายากซื้อเอาด้วยเงินไม่ได้ พระพุทธรูปองค์ละหมื่นละแสนไปซื้อได้พระคนคนนี่ซื้อบ่ได้ซื้อแล้วก็หนีเป็น คิดว่าเอ๊ะถ้ามีวัดแล้วก็มีพระ แต่พระไม่มีทำอย่างไร อาตมาไปอยู่ต่างประเทศคิดแต่เรื่องเดียวเอาพระไตรปิฎกใส่เครื่องบินไปนอนอ่าน วันหนึ่งมันอยากบวช ดึกมากและอากาศหนาวในทะเลทราย ช่วงนั้นรับผิดชอบมากเป็น supervisor เงินเดือนก็สามหมื่นกว่าบาทแล้ว นอนไปวันนั้นดึกดึกเดือนพฤศจิกา